จุดบริการดอกไม้ธูปเทียนภายในศาลหลักเมือง บริจาคตามศรัทธานะคะ ประกอบด้วยธูปเทียนและดอกบัวค่ะ สำหรับชุดไหว้ชุดละ 60 บาท ประกอบด้วยดอกบัว พวงมาลัย ธูปเทียน ทองคำเปลว มีผ้าแพรสามสี และน้ำมันตะเกียงค่ะ
ทีนี้เราจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระนะคะ แล้วก็เราจะมากราบไหว้ที่ศาลหลักเมืองกันด้วยนะคะ ทุกคน เนื่องจากว่าก็เป็นปีใหม่แล้วนะคะ เราก็ต้องมากราบไหว้ขอพรจากศาลหลักเมืองที่เราอยู่จะอยู่ที่ไหนเราก็ต้องไปกราบไหว้ศาลหลักเมืองกันนะคะ ทุกคน มีที่จอดรถไหมนั่นอะ วันนี้เราจะพาไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานครกันนะคะ จุดแรกที่เราจะไปเป็นอาคารหอพระพุทธรูปนะคะทุกคน เราสามารถที่จะนำดอกบัวขึ้นไปสักการะพระพุทธรูป จากนั้นจะมีการทำบุญใส่บาตรพระประจำวันเกิดของตัวเองนะคะทุกคน ซึ่งก็เชื่อกันว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์และช่วยหนุนดวง เสริมดวง เสริมความมั่นคงในชีวิตของเราค่ะ และยังมีพระพุทธรูปเสี่ยงทาย ซึ่งเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และแม่นยำ โดยยกพระเสี่ยงทาย ยกครั้งที่หนึ่งให้อธิษฐาน หากเรื่องประสบความสำเร็จขอให้ยกองค์พระขึ้น จุดบริการดอกไม้ธูปเทียนภายในศาลหลักเมือง บริจาคตามศรัทธานะคะ ประกอบด้วยธูปเทียนและดอกบัวค่ะ สำหรับชุดไหว้มีจำหน่ายให้นะคะ ชุดละ 60 บาท ประกอบด้วยดอกบัว พวงมาลัย ธูปเทียน ทองคำเปลว มีผ้าแพรสามสี และน้ำมันตะเกียงค่ะ จุดที่ 2 องค์พระหลักเมืองจำลอง กราบสักการะองค์พระหลักเมืองจำลอง จุดธูปและเทียน ในบริเวณที่จัดไว้ ปิดทองคำเปลวพระพุทธรูป และผูกผ้าแพรสามสี บนองค์หลักเมืองจำลอง โดยให้ผูกพร้อมกันทั้ง 3 ผืนนะคะทุกคน
จุดที่ 3 องค์พระหลักเมือง เราสามารถเข้าไปกราบสักการะและถวายพวงมาลัย มีข้อยกเว้น คืองดจุดธูปและเทียน และปิดทองนะคะ
ศาลหลักเมืองถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2325 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ได้โปรดเกล้าให้มีพระราชพิธียกเสาหลักเมืองขึ้น เป็นเสาไม้ชัยพฤกษ์ มีไม้แก่นจันทน์ประกับนอก ยอดเสารูปบัวตูม พระราชทานนามว่า กรุงรัตนโกสินทร์อินทร์อโยธยา หรือเรียกต่อกันมาว่า กรุงเทพมหานคร สถิตสถาพรเป็นพระมิ่งขวัญประชาชนชาวไทย จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาเสาหลักเมืองต้นใหม่แทนต้นเดิมที่ชำรุดไปตามกาลเวลา เป็นเสาไม้สัก เป็นแก่นอยู่ภายในประดับด้วยไม้ชัยพฤกษ์ ยอดเม็ดทรงมัน และผูกดวงชะตาพระนครขึ้นใหม่ เพื่อให้ประเทศชาติและประชาชนชาวไทยทั้งหลาย ที่อยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารประสบความเจริญรุ่งเรือง วัฒนาถาวรยิ่งขึ้น ปัจจุบันเมื่อบูรณะสังขรณ์แล้ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชดำเนินทรงประกอบพิธีสมโภชพระหลักเมือง ณ วันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม 2529 ต่อมาจุดที่ 4 เป็นศาลเทพารักษ์ค่ะ เป็นสถานที่ประดิษฐานองค์พระเทพารักษ์ทั้ง 5 ได้แก่ องค์ที่ 1 พระเสื้อเมือง เทพารักษ์ผู้ปกป้องคุ้มครอง ทั้งแผ่นดินและแผ่นดินน้ำ พิทักษ์รักษาบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุข แคล้วคลาดจากศัตรูผู้รุกรานค่ะ องค์ที่ 2 พระทรงเมือง เทพารักษ์ผู้กำกับดูแลการปกครอง กระทรวง ทบวง กรมต่างๆ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนนะคะ องค์ที่ 3 พระกาศชัยศรี เทพารักษ์ผู้ยับยั้งการทำความชั่ว ขี่นกแสก คอยสอดส่องดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง เป็นบริวารพระยม เมื่อมนุษย์ผู้ใดถึงฆาต จะนำดวงวิญญาณไปให้พระยมชำระความ
องค์ที่ 4 เจ้าเจตคุปต์ เทพารักษ์ผู้จดบันทึกความชั่วร้ายของมนุษย์ที่ตายไปแล้วเป็นบริวารพระยม ผู้อ่านประวัติผู้ตายเสนอพระยมค่ะ องค์ที่ 5 เจ้าหอกลอง เทพารักษ์ผู้สอดส่องดูแลเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นทั่วแผ่นดิน คอยรักษาเวลาย่ำรุ่ง ย่ำค่ำ และเที่ยงคืน ปกป้องคุ้มภัยเมื่อมีเหตุ เช่น อัคคีภัย หรือเมื่อข้าศึกล่วงน้ำเข้าใกล้พระนครนะคะทุกคน จุดสุดท้ายเป็นจุดที่ 5 จุดเติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิด และสะเดาะเคราะห์ค่ะ เราสามารถเติมน้ำมันตะเกียงที่พระประจำวันเกิดของตัวเอง วิธีการเติมให้เติมน้ำมันเพียงครึ่งขวด อีกครึ่งขวดให้เติมลงที่อ่างสะเดาะเคราะห์ด้านขวามือนะคะ การเติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิด เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการเข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลหลักเมืองแห่งนี้ ศาลหลักเมืองยังมีวัตถุมงคลที่จัดสร้างขึ้นเพื่อให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้เข้าบูชาด้วยนะคะ การไหว้สักการะศาลหลักเมืองที่ถูกต้อง ผู้ชายควรสวมเสื้อสีสุภาพ และสวมกางเกงขายาวนะคะ ส่วนผู้หญิงควรแต่งกายมิดชิด สวมเสื้อมีแขน กระโปรง หรือกางเกงคลุมเข่าค่ะ ศาลหลักเมืองยังมีวัตถุมงคลที่จัดสร้างขึ้นเพื่อให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้เข้าบูชาด้วยนะคะ รวมถึงจัดให้มีการแสดงละครประจำวัน และละครลำเพื่อเป็นการถวายแก้บนและความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ ศาลหลักเมืองเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 6 โมงครึ่งจนถึง 8 โมงครึ่งนะคะทุกคน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็พามาดูที่ศาลหลักเมือง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวกรุงเทพมหานคร ยกให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งของการทำบุญสะเดาะเคราะห์ ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และวันตรุษจีนนะคะ สำหรับ EP หน้าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้ากันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และถูกใจอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยค่ะ ขอบคุณรถสวยมือสองผ่อนสบาย ซื้อขายรับเทิร์นประเมินรถ ปิดสดไม่กดราคา ซื้อขายรถ ติดต่อเซลล์ดาวได้เลยค่ะ